สวัสดีครับผมคนดูทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วหนึ่งตี้ที่ฮาติน นี่เรามาคนเดียวนะใจเย็นนะทุกคนนะ ขอของก่อนแล้วกันนะ ผมชอบลงบ้านตรงกลางนี้มันเห็นล้อมรอบดิ แต่ถ้าเกิดไม่มีปืนนี่คือโคตรสวยเลย เอ๊ะน่าจะอยู่ในโกดังนะ เงียบก่อนรอเขาน่าจะวิ่งออกมา ของน่าจะหมดหรือเปล่าอุ้ย เห็นปะ โอเค สวัสดี ทำอะไรกันยิงบอทอยู่เหรอ เออ เฮ้ยไม่โดนไม่น็อกไม่น็อกไม่น็อกอ่ะ ต้องเอาละมั้งโอ้ยติดอะไรเนี่ย เขาเจ็บอยู่นะผมว่า มาเอาเลยแล้วกัน น่าจะเหลือตัวหนึ่งแล้วนะ ซ้ำครับ ได้ยินนะเมื่อกี้ เอ๊ะ บอทเหรอ บอทยิงกัน รีโหลดอย่างช้าเลยปืนนี้ ขอของสักนิดนึงก่อนแล้วก็ไปบู๊ต่อ น่าอยู่โซนด้านนอกนะ ก็มาลงกันฝั่งตรงนี้กันหมดเลย ไปไหนนอ เอ๊ะ เอ้ยยังน็อกเหรอ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า ใช่คนหรือเปล่า ในบ้านหรือเปล่านะฮัลโหล เป็นแวบๆ โอเค ทำไมชื่อมันเหมือนบอทเลยเนี่ย มันต้องเป็นบอทแน่นอน แล้วเพื่อนมันอีกคนลงไหนเนี่ยทีนี้ มาแค่3เหรอ นี่เพื่อนนายหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนนายหรือเปล่า ใจเย็นนะ ไปกินกันไป ไปก่อน โดนหรือเปล่าวะนะ เอ้า ยืนทำอะไรนี่ อย่ามองนะว่าบอทอีกแล้ว แหมวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเดี๋ยวรอเขาออกมาก่อนนะครับตรงนี้ ไม่ต้องรีบนะครับเขาต้องออกมาแน่นอน ให้เขาแบบเดินเพลินๆอย่างนี้ไม่ระมัดระวังตัวแล้วเราค่อยยิง ให้ตกใจเล่น มาดิมาดิ โอเคครับ หิว airdrop อยากได้ airdrop เหลือเกิน ต้องอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยแหละ นั่นไงเราเห็นแล้ว มาด้วยความเร็วสูงนะฮะ ตุ๊บ เฮ้ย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 ใจเย็นลูกใจเย็นลูกพ่อ ใจเย็นลูกพ่อใจเย็นยังไม่พร้อม อย่าหันหลังให้ดิครับอย่าหันหลังให้ก็โดนไปดี ได้แค่น็อกอะ เพื่อนนายไปไหน เพื่อนนายอยู่ใส ปล่อยไปก่อนแล้วกันไม่กล้าเข้าไป เดี๋ยวจะเป็นศพไม่สวย น่าจะไปชุบกันแล้วล่ะมั้งน่ะดูทรง มองไม่เห็นเลย มองไม่อยู่ที่เราเลย ยังมีตอด ยังมีตอดมันนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ๊ะใครมาด้านหลัง สวัสดี โดนไปสิ โดนไปสิครับ อ๋อมาอีกมาอีก ญาติกันมั้ยเนี่ยเรา อุ้ยโห บ้าจริง เฮ้ย โดนแค่ไหล่ ต้องเอาแล้ว ระเบิดให้ตกใจนะฮะ ง่วงเหรอ การมันคลานเฮ้ยมีข้างหน้าอีกมาเยอะจัง เยอะกันไปแล้ว ยิงอะไรของผมวะ ยิงอะไรวะ ซ้ำกันแล้วกัน น่าจะคุณภาพนะ ที่เตรียมมาสู้กันอยู่ แจมเรา โอเคตาย ทีนั้นอยู่ไกลหน่อย เฮ้ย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 มีด้านหลังมีด้านหลัง เอ้ย อย่ามาสะกิดเรานะบอกเลยเราสวนนะ สวนกลับนะครับ อย่าหาเรื่องกันนะ ไม่ดีไม่ดี อยู่ไหนวะ มองยากแต่มันต้องเข้าวงอ่ะวงมันดันมาแล้วฝั่งนู้น จะได้กินไก่หรือเปล่า รอดูกัน มันน่าจะโดนวงแล้วแหละผมว่ามันคงฉีกขวา ฉีกอ้อมไป มันลองไล่ตามผมว่ามันน่าจะลงมาแล้วแหละ นั่นนะ นั่นแน่ นั่นแน่น็อกไปอุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยหลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะโดนแน่โดน บอกแล้วอย่าให้ผมสวนอย่าให้ผมสวน ถึงกันน็อก บอกเลยทีเดียว ให้เปิดก่อนเลย ไม่ผมเข้าวงก่อนแล้วปล่อยมันตายไป ที่เก็บไปยุ่งกับมันนะคนเดิมด้วยที่อ้าวไอ้นี่มันล้าตัวเรา มันหาเรื่อง อยู่ดีมาล้าช็อตเราได้ไง เวรกรรมยิงไม่ตายอีก มันล้าช็อตผมอะผมไม่ยอมนะ ต้องฆ่ามันให้ได้บอกเลยจังหวะนี้ ผมไม่กลัวใดๆทั้งสิ้น โผล่มาเลยหลังต้นไม้นั่นน่ะ มาโอเค ให้ยิงก่อนเลยยิงก่อนเลย อยู่ไหนสองตัว ไหนว่า เอ๊ะ นั่นเปล่าเฮ้ยสองตัวเลยเว้ยนี่แน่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 สองนัดพอ นอนเหรอนอนเหรอไอตัวนั้นนอนนอนนอนก็ล่วงดิครับนอนไม่ดูไม่ชี้เลย ต้องเข้าแล้วแหละจังหวะนี้ต้องเข้าแล้ว ดักไว้ก่อนมันจะยิงเราน่ะ โอ้โหมาดิไปช่วยเพื่อนก่อนไป อย่าเพิ่งรีบร้อน ให้ลุ่มเลย อ๋อ ผมจะฉีกซ้ายไปนะ โอ้ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนบอกเลยเดี๋ยวโดน มีเหลือง จะได้ไปเล่นระยะสูงใกล้ๆเขาหน่อย ไม่อยู่ต่ำมันเสียเปรียบ เปิดหนังร่องไปให้เขาตกใจ จะมาซ้ายมันก็เสี่ยวเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย มาซ้ายด้วย โอเค น็อกน็อก ญาติได้ เฮ้ยเฮ้ยจะไปช่วยเหรอเอาไงจะช่วยไหม โอ้ยโอ้ยปาผิดปาผิดเลย โอเค รู้แล้วนะ เปิดแสงไปกิน มา ยัดเลย โอเคเรียบร้อยครับ สวยสวย สวยงาม ตั้งหน่อยขอตั้งหน่อย อย่างเท่อะครับดูดีโอ้โหรูปปั้นทอง น่าจะบอกชื่อด้วยนะ